อ่ามาท่อน intro ครับอย่างนี้สายสามช่องที่สิบเอ็ด ลงมาสายสองช่องที่สิบสี่ push off มาช่องที่สิบสอง hum on มาช่องที่สิบสี่ครั้ง จากนั้นมาสายสามช่องที่สิบสี่ดันหนึ่งเสียง คาลงมา สิบเอ็ด แล้วก็ hum on มาสิบสี่ จากนั้นมาช่องที่สิบเจ็ด push off มาช่องที่สิบสี่ สายสามช่องที่สิบหก ลงมาสายสองที่สิบสี่ แล้วก็มาช่องที่สิบเจ็ดดันหนึ่งเสียง คลงมา จากนั้นขึ้นมาสายสามช่องที่สิบหก ดันครับหนึ่งเสียง ขาลงมา push off มาช่องที่สิบสี่ สายสี่ช่องที่สิบหก ก็ลงมาสายสามช่องที่สิบสี่ เออสิบหกครับสองที่สิบสี่ สิบหกสองที่สิบสี่แล้วก็ประดานสายสามที่สิบหก ขาลงมา push off มาสิบสี่ แล้วมาช่องที่สิบหก อ่าแล้วก็ถึงมาช่องที่สิบสี่ สายสี่ที่สิบหก จะมายากตรงนี้ครับ ลืมครับตรงนี้สิบหก push off มาสิบสี่แล้วขึ้นมาสายสี่ที่สิบหก อ่า ประมาณนี้ครับ ถึงลงมาสายสามที่สิบหกสองที่สิบสี่ สายสามที่สิบหกดันเสียง คาลงมา push off สิบสี่ หก สิบสี่ สายสี่ที่สิบหก อ่ามาดูท่อนโซโล่กลางครับ เริ่มต้นคอร์ด D minor ก่อนสายสองช่องที่สิบ สายหนึ่งช่องที่สิบ ไปดันสายสองช่องที่สิบสามดีสองครั้ง คลายลงมา ตรงนี้ค่อนข้างยากมีลูกเลกาโต้เข้ามาแทรกครับสายสองช่องที่สิบสอง hammer on มาสิบสาม แล้วก็ pull off กลับมาช่องที่สิบสอง สิบ pull off มาสิบ ขึ้นมาสายสามช่องที่สิบสอง สองช่องที่สิบ แล้วก็ hammer on มาสิบสาม pull off กลับมาช่องที่สิบอ่า ค่อนข้างยากนึงนะครับ ประมาณนี้ครับ ค่อนข้างตัวนี้จะเป็นลูกคล้ายๆกึ่งเลกาโต้ค่อนข้างยากนึง ต่อนะครับมาเป็น สายสามของที่สิบสองสิบสี่ สองที่สิบสอง ก่อนบันดาลสายสองที่สิบห้าของครับ คลายลงมา สิบสาม สิบห้า แล้วก็ดันขึ้นไปก่อนแล้วก็ดีดคลายลงมา คลายลงมา pull off กลับมาช่องที่สิบเทคนิคมันคล้ายแบบ pull off กลับมาค่อนข้างเร็ว สายสามที่สิบสี่ ลงมาสายสองที่สิบสาม ขาดด้วยนะครับเสียงขาด ลงมาสายหนึ่งที่สิบห้าดันสองครั้ง สิบห้าสิบสองแล้วไปดันสายสองสิบห้า pull off มามาช่องที่สิบสามขึ้นมาสายสามที่สิบสี่ นะ แล้วลงมาสายสองที่สิบสาม สิบห้า ดันขึ้นไปก่อนแล้วก็คลายลงมา ยากนิดนึงครับ ครับพอคลายลงมาปุ๊บ ชุดต่อมาก็จะเป็นสายสองที่สอง สิบสามสิบห้า ลงมาสายหนึ่งที่สิบสองแล้วมาดันสายสองตรงที่สิบสาม อ่าสิบสามดันขึ้นหนึ่งเสียง พอตรงนี้พอดันค้างปุ๊บก็จะ วกกลับมาดันสายสองที่สิบห้าครั้งครับโดยที่เราไม่ดีดนะ คลายลงมาครับแล้วก็มาสายสามลงที่สิบสี่ สองที่สิบสาม แล้วสไลด์ทิ้งมาเดินหน้ามา สมมติส่งคอร์ด E ก็จะเป็นช่องที่สิบเจ็ด สิบเก้า ดันครึ่งเสียง สิบเก้าแล้วก็รูดทิ้ง แล้วมาเปลี่ยนมาเป็น F sharp minor ฮะคอร์ด สายสามช่องที่เก้าดันเสียง สายสองช่องสิบ แล้วมาดันสายสามช่องที่เก้าครั้ง คลายลงมาหก เก้าตรงนี้จะยากแค่หนึ่ง นี่จะเป็น hammer on กับ pull off กับ เก้า นะเจ็ดเก้าเจ็ดสิบแล้วก็กลับมาช่องที่เก้าก็มาเจ็ดครั้ง แล้วก็มาดันสายสามช่องที่เก้า pull off ตรงนี้จะเป็นเก้า pull off มาหกสองครั้ง แล้วมาดันสายสี่ช่องที่เก้า คลายลงมา pull off มาช่องที่เจ็ด ขึ้นมาสายห้าช่องที่ที่เก้า ลงมาสายสี่ช่องที่เจ็ดเก้า สไลด์มาสิบเอ็ด สามช่องที่เก้า แล้วก็สไลด์ ลง เก้ามาสิบเอ็ด ก็จะมีเรียงคันโยกนิดนึง ประมาณนี้ ประมาณนี้ครับ เอามาดูคร่าวๆครับตอนท่อนโซโล่ เอาโทครับ เริ่มต้นด้วยสายสี่ช่องที่สิบเอ็ด สามช่องที่เก้า เอ็ด ลงไปสายสองช่องที่สิบ สอง สายหนึ่งช่องที่เก้า แล้วมาดันสายสองช่องที่สิบสอง แล้วก็มาสายหนึ่งช่องที่สอง แล้วดันสายสองสองอีกครั้งสายหนึ่ง คลายลงมาแล้ว pull off มาสิบ สายสามสิบเอ็ด สลับมาสายสองช่องที่สิบ เอ็ดสายสามเอ้สามช่องที่สิบเอ็ด ลงไปสายสองช่องที่สิบ แล้วก็ hammer on มาสิบสองแล้วก็เสียงขาดเสียงหายไป ประมาณนี้ จากนั้นมันเป็นรูป pull off สายหนึ่งช่องที่สิบสี่ pull off มาสิบสองสายหนึ่งนะครับแล้วก็สายสองช่องที่สิบสี่ สองชุด ประมาณนี้ มีชุดที่สามจะเล่นเร็วนิดหนึ่ง ตรงนี้สองครั้งแล้วก็เป็นเล่นเร็ว กลับมาช่องที่ที่เจ็ด pull off มาสิบสี่ อ่าอันนี้สิบเจ็ดสิบสี่สองสิบสี่เป็นบล็อก F sharp เนี่ย จากนั้น จะเป็นสายหนึ่งสิบสี่สายสองที่สิบเจ็ดออฟสิบสี่ สามช่องที่สิบหก เป็นลูกเน้นล็อกล็อกกันโลตรงนี้ สี่ชุดแล้วพอชุดที่ห้า ห้าห้านี่จะมานี่นี่นานจะทาบสายหนึ่งที่สิบเจ็ด สายสอง ธรรมดาสายหนึ่งที่สิบเจ็ด แล้วคลายลงมาสิบเจ็ด สองที่สิบสี่ ประมาณนี้ครับก็เป็นช่วงเฟดเอาเงียบไป ครับผมเล่นพอเป็นแนวทางเอานะครับ โอเคนะครับ